ที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จงคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามชีวิต หมุนมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม ต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งหาย กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดทิ้ง สู่พื้นดินแห้งผาก
เบียร์สักแก้วไหมล่ะ
สักเหยือกใช่ไหม มันหมดเวลาของผมไปแล้ว เมื่อก่อนหนัก เมื่อก่อนดื่มเหล้าหนักเบียร์หนักกินกันยันเช้า รีเจนซี่อย่างน้อยวันต้องกลมไปอีกหนึ่งแบน เป็นปกติทุกวัน เพื่อสร้าง feel แต่สุดท้ายไอ้ feel มันดันกลายเป็นเบาหวาน
ว่าเสียงหวาน
ถึงว่าเสียงหวานเลย หมอบอกตับคุณแย่แล้วตับแล้วแย่หมดแล้ว ตรวจเลือดเลยบอกกระบอกใหญ่เลยดูดไปตรวจเนี่ยทั้งน้ำตาลทั้งคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ที่เขาว่านะ มีหมดผมมีหมดเลยสูงหมดเลย คราวนี้เริ่มเครียด พอเครียดปุ๊บน้ำเหลืองน้ำเลือดเดินไม่ปกติ หน้าเนอเริ่มตก หนังตาหย่อน ฝ้าขึ้นเต็มหน้า ไม่รู้จะทำไงหลังเหลืองตกหมด คือมันหมดอนาคตแล้วอะไม่รู้จะทำอะไร ไปหาหมอนวด ไปหาหมอที่ไหนก็ ไม่ยอมหายเบาหวานก็ไม่หาย ซ้ำนานๆเข้า แขนนี้เริ่มยกไม่ได้ ล็อกอยู่แค่นี้ แล้วรับงานดนตรีเล่นแขนโก่งเงี้ยครับพอมันลงอย่างนี้ไม่ได้โก่งอย่างนี้ เราจะทำยังไงปวดแล้วชา2 นิ้วเนี่ยชาแบบไม่รู้เรื่องเลยเข็มทิ่มลงไปไม่เจ็บนะ แบบเข็มทิ่มไม่เจ็บที่บอกเป็นเบาหวานแล้วจะชาปลายนิ้ว เอาละกูมาแล้ว แถวเท้าแถวเท้าพอความรู้สึกว่าชามันชาหมดเลย มันก็ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วไง ผมก็เลยทำยังไง ไปนวดที่จันทบุรีหมอเทวดา นวดเบาๆนะครับคลึงเบาๆจับเส้น ก็บอกทำไมหมอทำไมนวดเบาเหลือเกินก็เส้นมันไม่ได้อยู่ลึกอะไรมันไม่ใช่กระดูกมันเป็นเส้นเส้นมันอยู่ตื้นๆนี่แหละ ดีขึ้น กระดูกเคลื่อนเลยนะครับพอต่อไปจับกระดูกคลึกคลึกเคลื่อนอย่างนี้เลย อายุ82 ปีคุณหมอเคลือบที่จันทบุรีเขาเรียกหมอเทวดา มันดีขึ้นแต่ว่า ยังไม่หายชาและยกได้ ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง คราวนี้ก็ไปทางใต้ไปภูเก็ต ไปหาหมอนวดวิถีบ้านๆคราวนี้ทางหมอนวดบอกโอ้ยเนี่ยคุณพังผืดเต็มไปหมดเลยพังผืดเกาะแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นมานานแล้วเขาก็ฉีกแขนฉีกมันก็ไม่ออกกับขาเงี้ยโอ้ ปากเปิดเบี้ยวหมดเลย แกก็ง้างใหญ่เลย แต่ไม่เป็นไรทำให้เสร็จเลยเพราะว่ายังไง อยากมันหายอยากให้หาย แต่รูปที่เขาถ่ายมาหน้าตาแต่ละรูปดูไม่ได้เลย บอกว่าไม่เอาแล้ววิธีนี้ผมไม่เอาแล้วผมกลัว <laughs> ก็เลย ไม่มีทางเลือก หมอให้ยากิน เป็นยาลดน้ำตาล เม็ดของโรงพยาบาลต้องกินทุกวัน ถ้าไม่ดีขึ้นจะฉีดอินซูลิน พอจะฉีดอินซูลินเนี่ยผมก็เริ่มแย่แล้วไงถามคนนู้นคนนี้ก็บอกถ้าคุณฉีดอินซูลินแล้วคุณเตรียมตัวซื้อโลงได้ ใกล้ตายแล้ว ถ้าฉีดอินซูลินแล้วนะ มันไม่หายแล้วเบาหวานตับเติบยังไงก็ไม่หายแล้ว กับคุณวิเชียรเป็นนายกสมาคมช่างภาพแห่งประเทศไทยคนปัจจุบัน แกเป็นโรคไตวายทำงานหนักเหมือนกัน ให้เคมีเคโมไปแล้ว2 รอบ ค่าไตไม่ดีเลยหน้าตาตกเหมือนกันเลย2 คน <laughs> ที่ไปม็อบต่อต้านโลตัสบิ๊กซีหน้าตาตกไป2 คนเลย <laughs> ทำงานหนัก อ้าวพี่วิเชียรว่าไง ก็เนี่ยดาบน้อยชวนตั้งเป็นปีแล้วเราไม่ได้ไปดาบน้อยคือน้องเขยจากขวัญดินที่เจ้าของคอร์สเนี่ยฮะรู้จักกันเป็นคนที่อยู่ในเครือข่ายที่ต่อต้านโลตัสบิ๊กซีเหมือนกัน ชวนเป็นปีแล้วไม่เชื่อแกก็อธิบายให้ฟังว่าดื่มน้ำมันมะกอก อดอาหาร ดื่มน้ำสุขภาพแล้วสุขภาพจะดีขึ้นไม่เชื่อจนเป็นปีเป็นอย่างเงี้ยมาเป็นปียกแขนไม่ได้นะ เอาไม่มีทางเลือกแล้วพี่วิเชียรพาไป ใจนะคือไม่อยากไปหรอกไปส่งพี่วิเชียรแกไม่มีคนนั่งไปด้วย ก็ขับรถพี่วิเชียรขับรถไปถอยรถคันที่ดีที่สุดในบ้านคือรถเบนซ์ <laughs> ออกไปขับไปศรีสะเกษ ไปถึงศรีสะเกษผมก็ไม่สนใจ ดูดยาอยู่ ยังดูดยาอยู่ ออกไปดูดยาอยู่นู่น ปากทางวัดนะฮะตรงหน้าอบต.อะไรสักอย่างนะ ดูจนชื่นใจแล้วกลับมาก็อยากอีกก็เดินไปดูดูอีก ไม่ได้สนใจกระบวนการอะไรวันแรกผ่านไป วันสองผ่านไป วันที่สาม มีการจัดกระดูก พอขับจัดกระดูกปึ๊บครับ จัดกระดูกปุ๊บดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นแต่ยังขัดยังยอก พอมาตอนกลางคืนเนี่ยขบวนการทั้งหมดเลยทั้งฝังเข็มอะไรบอกคุณจะลากผมไปทำอะไรทำเลยฝังเข็มด้วยผมฝังเยอะมากเลยนะครับขณะที่ฝังไม่ได้ฝังแบบที่น้องที่มานั่งอย่างนี้ครับผมทั้งฝังด้วยทั้งจัดกระดูกไปด้วยเจออาจารย์เจ็ดแก้วเข้าไป แกเห็นผมปุ๊บแกเรียกมาจัดเต็มที่เลยเต็มสูบเลยมอง อย่างมานี่อีกยืนขึ้น จัดอีกอย่างมานี่อีกท้องยังบวมอยู่จัดอีก ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบบอกจัดทั้งเข็มเนี่ยแหละครับจัดได้ไม่เป็นไรไม่เจ็บ เลือดซิบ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 ปลายเข็มเต็มไปหมด จัดกระดูกให้อย่างนั้นเลย แต่มันดีขึ้นจริงๆพอตอนกลางคืนที่ดื่มน้ำมันมะกอกดื่มน้ำมันมะกอกเอ้าดื่มน้ำมันมะกอก ยกแขนได้ สุดเลยแขนที่มันล็อกอยู่ยกสุดแล้วปลายนิ้วที่ชาหายวันนั้นเลย ที่มันชาอยู่เนี่ย ทุกที่มันชาอยู่หายหมดเลย ผมก็เลยถามว่าอาจารย์ขวัญดิน ที่หายเนี่ยหายเพราะอะไร อาจารย์ขวัญดินบอกว่า ก็ไก่ได้จากกระดูกได้ฝังเข็ม การฝังเข็มเนี่ยเขาบอกว่าก็เหมือนกับลูกโป่งเห็นไหมครับที่มันมีลมเจาะเอาเข็มเจาะลงไปแล้วดึงลมมันออกมามันก็หายปวดกล้ามเนื้อเราเนี่ย มันมีลมที่ดันจากกระเพาะดันจากภายในมาปุ๊บมันเข้าไปตามกล้ามเนื้อแล้วก็ปวดรู้สึกปวดตามกล้ามเนื้อก็เอาเข็มเนี่ยเจาะไป แต่ตัวเข็มที่เจาะไปเนี่ยมันก็ทำให้เลือดไหลเวียนด้วย ช่วยด้วยทำให้ดีขึ้น แต่บอกว่าอันเนี้ยจะช่วยได้ประมาณ1 อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเดี๋ยวไก่ก็จะมาเป็นเหมือนเดิมจัดกระดูกก็เหมือนกัน ไม่ได้หายขาดเลยอันนี้เป็นการแก้เบื้องต้นที่ตับมันทำงาน พิเรนพิกลนะครับทำให้เราได้ป่วยนู่นป่วยนี่เจ็บนู่นเจ็บนี่อันนี้คือเบื้องต้นของการดูแลรักษาที่จะไม่ให้ปวดเมื่อยไป2 อาทิตย์3 อาทิตย์เดือนหนึ่งแต่สิ่งที่มันจะเป็นอีกก็คือที่อยู่ภายใน ที่เราจะขับมาวันนี้ครับที่เราสวนทวารนี่คือลูกน้อง วันนี้เราจะไปจับหัวหน้าโจร ก็คือ นิ่ว ในถุงน้ำดีนิ่วในตับไขมันที่พอกอยู่ในลำไส้ วันนี้ที่เราจะไปจับหัวหน้าโจร อันนี้ที่เห็นเห็นน่ะ แหย่สายไปแล้วปูดปูดออกมานี่เด็กๆลูกน้อง <laughs> คืนนี้แหละครับ 4 ทุ่มดื่มน้ำมันมะกอกปุ๊บเตรียมตัวเลย หลังจากนี้ตี 2ถ้าเกิดตี 2ถ่ายเก็บใส่ถัง ใส่ถังนะครับแต่ก่อนตี 2ต้องถ่ายใส่ส้วมไป หลังตี 2ใส่ถังตลอดเลยตอนเช้าถ้ายังไม่ออกไม่เป็นไรดีท็อก ใส่มาแล้วใส่ไปที่ถังเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เนี่ยเลยกลายเป็นที่ว่าทำไมผมถึง จะต้องเดินสายไปแล้วก็บอกพี่น้องเรื่องล้างพิษตับ ครั้งที่3ที่ผมไปทำเนี่ยอาจารย์ขวัญดินมาจับมือเลยบอกว่าไก่ ขอร้องเอาเปิ้มอาจารย์ขวัญดินเอาเปิ้มขอร้องให้ไก่ หยุดเหล้า เพราะว่าเซลล์มะเร็งของไก่ออกมาเยอะเหลือเกิน เยอะกว่าคนอื่น ซึ่งผมดีใจมากเลยวันนั้นน่ะของผมหมดแล้วไม่มีเลยเขียวๆไม่มีเลยครั้งนี้ เขาบอกเนี่ยร้ายที่สุดในคอร์สเลย <laughs> ของไก่ร้ายที่สุดเพราะมันมีแต่เซลล์มะเร็งอะ ที่อยู่ใต้ถังก็มีแต่เซลล์มะเร็งเขี่ยขึ้นมาโอ้โหยืดยืดอ๋ออย่างเงี้ยเซลล์มะเร็ง เขาบอกออกมาดีแล้ว เพราะฉะนั้น ไก่งดเถอะงดเหล้าผมก็ ทำปากเงี้ยเพราะยังอยากกินอยู่ <laughs> แล้วผมกลับมานะครับสิ่งที่เกิดตามมาหลังจากคอร์สนั้นแล้วทำ 2-3 คอร์สผ่านมาสังเกตตัวเอง กลิ่นปากหายไป ไม่มีกลิ่นปากเลย เลือดออกตามไหลฟันไม่มีเลยที่พูดออกมาแล้วกลิ่นลมหายใจเหม็นๆไม่มี สิวที่เคยขึ้นหัวปูดๆนะครับ2 วันไม่ได้สระผม ทุกวันนี้อาทิตย์ไม่ได้สระผมก็ยังไม่มีไม่เกิดขึ้นไม่คันหัว เหงื่อที่ออกนะครับ ถามนี่ดูเหงื่อที่ออกแล้วซับเสื้อเนี่ยครับที่มันเหม็นมากเลยเหม็นแบบโอ้โหเหม็นสาบเหม็นสางคนนะ ขนาดตัวเรายังทนไม่ไหวเลยนะ ซักผ้าได้รู้เลยทุกวันนี้ไม่มีเหงื่อออกขนาดไหนก็ไม่มีกลิ่นจักแร้วีโต้ปราบเต่าไม่ได้กินผมแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ หมด นี่ผลจากการล้างพิษตับเดี๋ยวเราจะรู้ว่าพวกนี้ที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันเหม็นไม่ใช่ไข่เน่านะ ไม่ใช่หมาเน่านะ กลิ่นศพเน่านะครับ ถึงว่าเวลามันอยู่ในลำไส้เราที่มันพอกอยู่ในตับในลำไส้เรามันเหม็นที่มันถ่ายออกมาขนาดนั้นนะพวกนี้จะรู้จะเห็นนะครับ พอมันดูดซับกลับไปตัวเราก็เหม็นไงครับกลิ่นตัวเราก็เหม็น
ที่ต้องหมูสอง เองรอบใช่ไหม
เนี่ยก็คือ นี่คือหลายอย่างอ่ะแต่ <laughs> คือเรื่องปากเนี่ยมันหายไปกลิ่นปากมันหายไป แต่ปากหมาเหมือนเดิมเพราะว่า <laughs> ปากเสียยังเหมือนเดิม <laughs> อันนี้มันต้องแก้ทางจิต อันนี้มันต้องแก้ทางจิต ที่เรามาแก้นี่คือแก้ทางกายและอีกส่วนหนึ่งคือปรับความคิดปรับวิธีการการอยู่การคิดการอะไรต่างๆนานาเคยโกรธก็ลองปรับใหม่ดิไม่โกรธที่อยู่นี่เราถือว่าเป็นการฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆฝึกว่าไม่โกรธเมียด่าก็ไม่โกรธ คนนู้นด่าก็ไม่โกรธคนนี้ด่าไม่โกรธยิ้มแย้ม ก็ถือว่าเป็นการฝึกไงมีตัวช่วยฝึกให้เรา ไม่ต้องไปเหมือนเดิมให้ด่ากูยอมไม่ได้เดี๋ยวลากปืนไปยิง เอาใหม่ลองปรับใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องโกรธนี่ เพราะสุดท้ายคนก็ตายด้วยกันแหละแต่ตายแบบไหนตายแบบมีคุณค่าหรือจะตายแบบไม่มีคุณค่า สิ่งที่ตามมาก็คือเสียงมันดีขึ้น ผมไม่ได้ป่วยมาเป็นปีๆแล้วนะครับเนี่ย บังเอิญช่วงเดือนที่ผ่านมา2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยงานทุกวัน ลงใต้ อาทิตย์หนึ่ง ไอ้ไม่ใช่เดือนหนึ่งเนี่ย เดือนหนึ่ง4 ครั้งลงใต้เดือน4 ครั้งอาทิตย์หนึ่งพอกลับมานี่2 วันมามีงานอยู่ที่ลงไปใต้ลงไปใต้แล้วต้องขับรถเองไม่ไว้ใจคนอื่น
เชื่อเขาลงเฟซบุ๊กเขาเชื่อ
ลงไปขับเองจนไม่ไหวจริงๆคอร์สบอกว่าถ้าไม่มาให้ผมโกรธยังอยู่ที่บางแสนเล่นบางแสนแต่อีกวันหนึ่งต้องไปที่ใต้ เหมือนคราวที่แล้วเนี่ยอยู่เกาะเสม็ดแต่ต้องลงไปสงขลาเลยต้องไปเล่นให้ได้ไม่งั้นโกรธ ก็เลยต้องตีเครื่องบินไป
อ่า
แล้วหลังจากที่ตีเครื่องบินกลับมาเนี่ยคือ2 เดือน3 เดือนเนี่ยผมกำงานหนักมากแต่ว่าไม่ป่วยยังไม่ป่วยแต่มันกำงานหนักจนนอนก็ไม่ได้นอนไงนอน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงขับรถไปพอตื่นมาปุ๊บขับต่อเพื่อจะให้ถึงจุดหมาย หลังที่เคยปวดนะครับ200 กิโล300 กิโล400 กิโลเนี่ยตอนนี้ขับได้ไม่ปวดเมื่อก่อนนี้100 กิโล200 กิโลปวดกินกาแฟตลอดทางตอนนี้ไม่ต้องกิน สุขภาพมันแข็งแรงขึ้นแต่พอกำงานหนักเข้ารู้แล้ว ตากฝนด้วยไปที่เสม็ดตากฝนด้วยทุกอย่าง พอลงเครื่องมาหิว ผมก็มาสั่งไอ้นี่กินขาไก่ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ขาไก่ซุปเปอร์ มันทั้งเปรี้ยวมันทั้งเผ็ดแต่ไอตัวเปรี้ยวนะมันไม่ใช่เปรี้ยวมะนาวมันกลายเป็นเปรี้ยวของ น้ำส้มสายชูไงฮะ ซึ่งเราไม่รับแล้วตอนนี้ท้องเรามันไม่รับไอ้พวกแปลกปลอมพวกนี้สารเคมีไม่รับท้องผมจะเสียทันทีเลยโอ้โหหลังจากเดินกลับมาถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายตั้งหลายรอบถ่ายไม่ยอมหยุดคนอื่นนั่งกินอยู่ด้วยไม่เป็นไร แต่มีเราถ่ายคนเดียวเพราะนั้นหลังจากล้างสารพิษไปแล้วนะลำไส้มันจะสะอาดเหมือนเด็กนะครับกินอะไรไปปุ๊บถ่ายเลยท้องเสียเลยท้องอืดเลยเป็นอย่างนั้น เพราะนั้น หลังจากนี้ทำดีเขาเรียกว่าล้างพิษตับไปแล้วเนี่ยกินพริกเม็ดเดียวก็ต้องระวังแล้วครับเผ็ดมาก ตั้งแต่ปลายลิ้นเลยนะลิ้นนี่ก็จะรับรสดีมากเลยครับเค็มก็เค็มมากเลยนะครับ แล้วบุหรี่เนี่ยนะครับ มันจะเลิกกันไปเองนะครับเพราะดูดแล้วมันไม่อร่อย <laughs> ผมลองแล้วผมลองเคยข้ามไปเซเว่นไปซื้อบุหรี่ที่แพงที่สุดเลย
แก่
ดูด
แก่คนพวงมาลัย10 พวง
ดูดมันไม่อร่อยไม่อร่อยทิ้งทิ้งเลยทิ้งทั้งซองเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าอดได้เอาพวงมาลัยมาคล้อง
หรือเอาพวงมาลัยรถหรือเปล่า
เอาพวงมาลัยมาคล้อง10 พวงเถอะ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวขอพูดหน่อยพี่ตุ้มเนี่ยแฟน ว่าอย่าง
เยอะ
คืออ่านประวัติเขาเนี่ยไออ่านที่เขากรอกเนี่ย
ครับ ครับ
คือประทับใจมากเลยทำไมรู้ไหมก็คือเราจะถามว่าก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยคุณคาดหวังอะไรแล้วหลังเนี่ยคาดหวังอะไร
ว่า
คือหลังเนี่ยเขาคาดหวังว่าอะไรรู้ไหมเขาจะงดเหล้าได้เขาจะงดบุหรี่ได้คือดีใจเพราะส่วนมากคือใช่ไหมคะผู้ชายไม่ค่อยแบบจะรู้สึกว่าอยากจะงดอะไรพวกนี้แต่อ่านของเขาโอ้ เรามีความรู้สึกว่า แล้วก็ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจะ
และเดี๋ยว ค่อยเรื่อยๆค่อยทำไปเรื่อยเมื่อก่อนนะครับเหล้าของผมนะครับอยู่ชั้นสูงสุดเท่าตู้ก็วางบนสูงสุดบูชาเหล้าเลยครับปีไหนปีไหนปีไหนตอนนี้น้ำหมักนะครับอยู่สูงสุด <laughs> เหล้าไปอยู่ใต้บันไดแล้วนะ ยังไม่ได้กินอะไรกันอีกตั้งนานดีแล้ว
จริงเมื่อก่อนเล่า
ชีวิตมันเปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวดูเวลานิด
แจกได้ยัง
ยัง ผมก็เลยอุทิศตัวเองบอกว่า หลังจากนี้ไปเนี่ย ไม่เอาละไม่ดื่มเหล้าแล้วเสี่ยงด้วย เสี่ยงต่อการอุบัติเหตุด้วย หรือว่าถ้าเราไม่เว้นคนอื่นที่กินเหล้ามากๆก็อุบัติเหตุใส่เราก็ได้เวลาขับรถขับลา ให้จะทำงานให้สังคมทำอะไรที่มัน ชูโรงสร้างสรรค์ ผมก็เลยอุทิศว่า ถ้าเพลงนะผมทำถนัดทางด้านเพลงผมก็จะเขียนเพลงที่มีสาระมีคุณค่า ซึ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดก็คือเพลงปรัชญาในหลวง ซึ่งท่านบอกว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างปุ๊บมันโดนใจเลยเงี้ย เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ซึ่งเราไม่เคยคิดอย่างนั้นเราคิดมาหลายอย่าง แล้วก็จะทำหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ไม่สำเร็จเลยสักอย่างด้วย ชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยขณะนั่งอุจจาระอยู่นะครับเลยคิดเรื่องงานอะไรก็ไม่รู้จนขี้ไม่ออก เนี่ยง่ายๆคิดเอาง่ายๆเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างหรือว่า ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน ในหลวงกล่าวไว้ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน โอ้ยจนเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องกลัวเรามีปัญญาเรามีความอดทน ต้องมีความอดทนไว้เพราะฉะนั้นต้องฝึกความอดทน ใครด่าใครว่าอะไรก็ว่าไปใครมาทวงหนี้ทวงสินก็เราก็อดทนไว้ แล้วก็บอกกลับไปว่า <laughs> ไม่ใช่ <laughs> บอกว่า ถ้าเราไม่ตายแกก็ได้คืนแน่นอนแต่ถ้าแกมาทวงบ่อยๆเราอาจจะฆ่าตัวตายแกไม่ได้คืนก็ได้ <laughs> แต่คือเรามีจิตใช้คืนมันก็ได้แล้วไงมันก็ดีแล้วมีจิตใช้คืนบางทีมันไม่มีเราพูดคุยกันต้องพูดคุยกันไม่ต้องหนีไม่ต้องหลบนะครับใช้การพูดคุยกันแล้วก็หาทางออกกันไปนะครับ ฟังสักเพลงหนึ่ง ปรัชญาในหลวงเนาะ เนี่ยผมใช้ขบวนของงานศิลปะงานเพลงไปปรับเปลี่ยนวิธีคิดเอา นะครับเพราะบางคน มาล้างพิษตับอย่างเดียวก็ได้แค่ล้างพิษตับว่ามันสุขภาพจะดีขึ้นจะไปกินอาหาร ก็จะต้องกินมังสวิรัติต่อไปนี้เพื่อสุขภาพจะดีขึ้นตัวเองจะดีขึ้น แทนที่ไม่กินเนื้อเนี่ยไปสงสารสัตว์ เฮ้ยสงสารสัตว์ก็ไม่กินเนื้อดีกว่ามันไม่ได้คิดอย่างนั้นไงคิดว่ากูต้องสุขภาพดีขึ้นต้องไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ถ้าเราคิดอย่างสงสารสัตว์เหมือนดูสัตว์ตัวเนี้ย มันทั้งเป็นเลยนะครับไก่ทั้งเป็นอะไรปวด เพื่อมาทำไส้กรอกฮอทดอกอะไรที่เรากินเนี่ยนะ มาสงสารน่ะสงสารหมูที่ฆ่าที่เขาต้องเอาปืนยิงหัวมันปึ้งแล้วมันแล่เนื้อเฉือนเนื้อเกิดความสงสาร ไม่ให้เกิดความว่า ไม่กินเดี๋ยว ตับไม่ดีทำงานหนักเพราะทำงานหนักอันนี้คิดใหม่เนาะ ดีใจครับ
แมปแมปแมป
2-3 วันนี้หลังจากลงเครื่องบินมาหาดใหญ่ ขับรถกลับมาบ้านไข้แตกขนาดหนัก อยู่บนมอเตอร์เวย์ ผมไม่กินยาพารา จะลองดูว่าเป็นขนาดไหนเพราะไม่ได้เป็นมานาน ดีใจไงโหไม่ได้เห็นไข้มานานแล้วไม่ได้พิจารณามานานแล้วมันเป็นยังไงมันนอนดูเหงื่อแตก พอคลุมผ้าเหงื่อออกพอหนาวปุ๊บก็แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย จนไปถึงตี 1 ตี 2แล้วค่อยๆคลานกลับมา <laughs> ถึงบ้าน แล้วก็ยังไม่ได้กินยาพารา ระคายคออยู่วันนี้กะว่ายังไงเล่นไม่ได้ คุยให้หมอวัดฟัง หมอวัดมาบอกมานอนลง แกนวดกระเดือก นวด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  สุดท้าย อาการไอหาย ที่ระคายคอที่จะร้องไม่ได้ โปร่ง ความจริงแกมีวิชาแกชอบห่วงวิชา <laughs> แกดูอาการแต่ละคนแต่ละคนนะครับ หมอวัด ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทนนะครับ ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทนคิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทนคิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา เมืองไทยอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนให้มีคุณค่าพวกเราจะสมปรารถนาตามรอยพ่อฟ้าประชาจะร่มเย็น ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทนคิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน คิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา พระองค์ทรงให้แนวทางสรรสร้างผลงานให้เห็น แยบยลไปทุกประเด็นพระองค์ทรงเน้นให้เป็นแบบไทย ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทนคิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาต้องอุตสาห์อดทนเข้าไว้ คิดดีมีแต่กำไรจดจำเอาไว้คนไทยทุกๆคน พระองค์ทรงให้แนวทางสรรสร้างผลงานให้เด่น แยบยลไปทุกประเด็นพระองค์ทรงเน้นให้เป็นแบบไทย ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน คิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาต้องอุตสาห์อดทนเข้าไว้คิดดีมีแต่กำไรจดจำเอาไว้คนไทยทุกๆคน ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน คิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน คิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา เป็นเพลงปรัชญาในหลวง นี่คือความภาคภูมิใจที่ได้เขียน โดยอาจารย์วิวัฒยพรอาจารย์ยักษ์เนี่ยเป็นคนสนิทของในหลวงให้ข้อมูลนะครับในการทำเพลง แล้วคราวนี้ใกล้เวลา4 ทุ่ม เอาแจกได้แจกน้ำมันมะกอกแจกน้ำมันมะกอก จะ4 ทุ่มแล้วจะ4 ทุ่มแล้ว คราวนี้เนี่ยเราจะให้ไปดื่มข้างนอก จะได้เย็นๆสบายๆเดินรีแลกซ์ได้นะครับคราวนี้ทำความเข้าใจนิดนึง คอร์สแรกที่ผมไปศีรษะอโศกเนี่ยคนไปดื่มน้ำมันมะกอกจำนวน100 คนนะ จำนวน100 คนเนี่ยปรากฏว่าพอดื่มน้ำมันมะกอกเสร็จไปนอน ประมาณสัก50 คนอ้วกแตก อันนั้นคอร์สแรกนะที่ไปนะพอคอร์สที่2ผมไปเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่ บอกว่าหลังดื่มน้ำมันมะกอกแล้วให้เดิน relax ประมาณนัก 20-30 นาทีก็เดิน relax กันแต่ก็ยังมีสัก 30% หรือ 20-30% เนี่ยยังอ้วกอยู่ พอมาคอร์สที่3ก็วางแผนกันใหม่อาจารย์ขวัญนินบอกว่าไกลเล่นดนตรีไปเลยครึ่งชั่วโมงแล้วให้เขาเต้นกันให้สนุกสนานให้ผ่อนคลายเต็มที่ที่สุด ซึ่งปรากฏว่าวันนั้นนะจำนวน100 คนนะครับไม่มีใครอ้วกเลย เพราะว่า พอน้ำมันมะกอกมันลงเข้าไปสู่ระบบร่างกายมันไม่ตีกลับขึ้นมาแล้วไงลมมันถูกทำลายโดยการขับเคลื่อนของร่างกายหมดขยับขยายร่างกายหมด เพราะฉะนั้น หลังจากที่ดื่มน้ำมันมะกอกวันนี้นะครับให้เรารีแลกซ์แบบสบายสบายเต้น
อ๋อมันหล่นอยู่ใช่ไหมนึกว่าอยู่ที่อ้อย
อยู่ในร่องเนี้ยเห็น
รำแบบสบายตามเพลงที่ร้องไปนะครับสักประมาณ
เบา
25 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมง ตามสบายไม่ต้องไปคิดอะไรมากเต้นรำแบบให้สบายที่สุดนะครับ ผลปรากฏว่าคราวที่ผมเข้าคอร์สที่3นะครับนอนหลับสบายไม่มีใครอ้วกจากน้ำมันมะกอกแถมตอนเช้าตื่นขึ้นมานะครับขับถ่ายออกมามากกว่าทุกคอร์ส ระบบขับถ่ายเอาไขมันมาเอามูกอะไรออกมาต่างๆในตับในถุงน้ำดีในลำไส้ออกมาเยอะกว่าผิดปกติ ทำให้ผมนี่ต้องเดินสายไปที่ต่างๆไปเล่นดนตรีและอธิบายอย่างนี้แล้วก็ไปเล่นดนตรีเขาได้เต้นรำกัน ก็เลยไม่มีวันหยุดเลยตอนนี้ เป็นที่มาในการเดินสายนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของการที่ทำไมจะต้องเต้นรีแลกซ์หลังจากดื่มน้ำมันมะกอกครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนี้จะเล่นดนตรีสนุกไม่สนุกขอให้เราสนุกกันไว้นะครับจะได้ถ่ายไปเยอะๆ <laughs> ตอนเช้ามาจะได้ขี้เต็มถัง <laughs> เดี๋ยวคราวนี้เราย้ายของออกไปข้างนอกแล้วก็ให้พี่น้องเราเดินออกไปข้างนอกนะ